อืม
อร่อยไหมครับ <laughs> หลอกหลอกหลอกหน้าฉัน
เล่นตื่นเต้นนะครับ
เขาบอกว่าผมแย่มาก เหรอครับ
แสบ
อยู่เอกมัยเดี๋ยวกลับวันนี้แพ้เจอไหม <laughs> เขาถามว่าเพื่อนติดเกมทำไงดีไม่รู้กูไม่ใช่เพื่อนเขา
เพื่อนติดเกมทำไงดีปล่อยแม่งเล่นเลย
เอาครับเอาจริงๆการติดเกมอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้เพราะว่าตอนนี้ e-sport กำลังจะมา
อ่า
เงินเดือนเยอะกว่าพวกเราอีก การไป ไหนไม่รู้ครับ
ซื้ออาหารครับ
ไปซื้ออาหารครับเดี๋ยวมา
น้ำตาลกินซุปไหมจ๊ะจีดา
อุ้ย
ทำไมทุกคนกินอาหารเกาหลีหมดเลยอ่ะ
เพราะกลางวันกินญี่ปุ่นไปแล้ว
เนี่ยมันก็เจอแบบ
อ๋อ
ข้าวขาหมู คือบ้านเบียร์มันกิน
เกี๊ยวใครเนี่ย
อะไรนะครับของพี่แปม
เกี๊ยวจีดา นะ
ไม่บอกไม่อยากเจอเราเล่นเดี๋ยวบอก นี่ครับ
นี่อะไรอ่ะ อ๋ออะไรบริษัทอ่ะ
ของผมเอง
อ้าวอ๋อ
ผมอยากทำให้แบบไอ้เน็ตมันหมดไปสักที
เอ้า
มันเหลือ เน็ตมันเหลือ
วิธีคนรวย
ดูสิคนรวย
พี่ก็รู้
มันก็เดี๋ยวกลับแล้วมันไม่ได้ใช้แล้วครับ you know
เย่
จีดา
เย่
ก็จะบินมากินหมูไม่ใช่เหรอ
เราต้อง
<laughs>
บินมากินข้าวมันไก่แล้วก็กลับ
บินไปกลับหนึ่งวัน กินข้าวมันกิน
กินโจ๊กกินโจ๊ก
หมูแดง
เออกลับไปกินโจ๊ก อยากกินเมื่อวานอ่ะไอ oyster อะไร
อร่อยเนาะ
มันดีเหมือนกันเนอะ
ไอหอยทอด
เหมือนหอยทอด
อันนั้นอ่ะ หอยเตอร์ทอด
อันนั้นคือหอยเหรอ นี่ยังคิดว่ามันเป็นไก่อยู่เลยนะเนี่ย
โอ้ยจะหมื่นแล้วเหรอ7,000เลยเหรอ แต่มันไม่เข้มต้นหรอ
ซุปเหรอ
ฉันว่ามันขาดความเปรี้ยว
สิวขึ้นเดี๋ยวตบนะครับใครพิมพ์มาอย่างนี้
เอ้ย
บีบมะนาวไป
รุนแรงยังวะ
อะไรนะ
รุนแรงยังวะ
แล้วการ
เพื่อนฉันเอง
ทุกอย่างบนโลกนี้บีบมะนาวไม่ได้ มันเปรี้ยวให้บีบมะนาวอ่ะ
ทำไมมันจะบีบมะนาวไป
กูจะได้กินข้าวไหมครับวันนี้ฮัลโหล
ได้เขากำลังไปล่าจับไอ้นี่มาก่อน
จับหมู
จับหมูก่อนแล้วมาแล่
ได้อยู่นะครับ
มันกินพะโล้อ่ะ อ่ะคือได้
รอเธอมาเนิ่น
ได้ว่า
โอเค
นาน
ไม่นานจังอ่ะ
ยังไม่ได้เลย
ฉันใช่ก่อนเธอเอาเก้าอี้ไหม
เดี๋ยวไปเอาตรงนู้น
อ่ะ
เดี๋ยวเอาตรงนี้แม่
มานั่งห้องเชียร์ไหม บาย
บอย
เราชิวเลย
ไปแล้วครับผมไปกินข้าวแล้ว
เน็ตไม่หมดเลย
เออแต่ว่าเน็ตยังไม่หมดเลยทำไงดีวะ
ไม่เป็นไรเธอก็เปิดตั้งไว้
เปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ย
ไม่เอา
ตั้งตอนเรากินข้าว
ไม่เอา
อ่า
อุ้ยไลฟ์อยู่
เออ
พูดรู้
เกี่ยวข้าวยั่วๆจ้า
หลีพูดหลีหูด้วยตะกี้
จริงเหรอ
มาแล้วจ้ายั่วๆจ้า
มาแล้วค่ะกินข้าวหน่อยค่ะ
ด้วยจ้าไหนไหนนะ
ซี่โครงหมูยั่วๆจ้า
ให้ชื่นชมซี่โครงหมู
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เป็นไฟ พอละบายคน
ดีเหลือเกิน